ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกโปรตัวใหม่ครับเป็นโปรดิจิตอลของ Star นะครับผมวันนี้ผมจะแจกฟรีนะครับ3วันนะครับก็ โปรแกรมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ผมแจกไปแล้วก็ผมจะส่งคีย์ให้นะครับแล้วก็ใส่คีย์ที่ผมส่งให้นะครับเนี่ยครับอันนี้คือคีย์ผมนะ แล้วก็ให้ถือไม้ก่อนแล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับก็ช้าเร็วอยู่ที่คอมนะครับก็คอมใครแรงนะครับก็จะเร็วนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับแป๊บเดียวครับผม ไม่เกิน1นาทีครับ โอเคถ้าขึ้นอย่างนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมแจกลิงก์ดิสแล้วก็ลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับเข้ามาทำกิจกรรมได้ที่ดิสผมเลยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอฝากร้านผมด้วยนะครับก็ร้านผมจะมีบริการจำหน่ายโปรแกรม crack แล้วก็ spoofer FiveM นะครับก็เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับโปรแกรม crack เริ่มต้นแค่49บาทครับมีค่าคงค่าขาวค่าดำหมดเลยนะครับแล้วก็โปรแกรมปลดแบนนะครับเริ่มต้นที่69บาทนะครับก็จะมี Discord Steam แล้วก็ตาขายนะครับตอนนี้ของหมดนะครับก็นี่ครับปลดแบนก็สามารถปลดออกได้หมดนะครับ69บาทนะครับถาวรครับก็ปลดได้ TX NC BT Global นะครับโอเคครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ต้องการเธอรู้ไหมเธอนั้นรู้ไว้ผมไม่ชอบให้ใครมามองเธอรู้ไหมสอนให้ข้าวนอนแล้วบอกเธอ good night ผมช่วยบอกให้เธอได้รู้ว่าชอบเธอรู้ไหมเพราะว่าเธอเป็นสาวรังสิต เธอทำตัวให้น่ารัก เธอทำให้ฉันไม่ต้องทำกัน ถ้าตัวเธอนั้นไม่ได้รักกัน อยากจะรู้ไว้จะรู้แต่ฉันนั้นได้ยินจากไหนว่าตัวผมนั้นไม่ค่อยจะชัวร์น่าจะใช่กับผมไหมไม่รู้จะได้ยาและเสียแล้วก็จะทำให้ดูดูดูเธอนั้นน่ารักไม่ก็ตัวให้กับว่าน่าฟังอยากจะบอกว่าเธอน่ารงน่ารักคือแบบว่าชอบเธอมาตั้งนานแต่ว่าตัวผมไม่กล้าทัก Baby girl เธอคนสวยคนสวยคนสวยเธอนั้นเชื่ออะไรก็ให้เธอถูกหวยเธอเป็นแจ๊บว้าวไม่ได้แบบมวยไม่มีอะไรบอกมีแต่คุยเธอแล้วเข้าใจ ชอบให้เธอแล้วผมก็ตอนเมา You say wanna touch me yeah แต่ก็มีเธอนั้นมันคนละคิดถ้าเธอนั้นว่างอยากให้เธอนั้นโทรมาได้ไหมถ้าสั่งไม่ไหววันนี้ที่มาเจอกันได้ไหม คงเป็นไปที่เธอไม่ชอบเพราะผมไม่ใช่ไฟตา อยากจะบอกว่าชอบแต่เธอก็ไม่เคยจะหันมาไม่อยากให้เธอนั้นไปกับเขาอยากให้เธอนั้นมากับเรา Baby what you want เธอต้องการอะไรขอให้เธอนั้นบอกมาเธอไม่ใช่ที่สอง พูดไปมันคือเรื่องจริงไม่ใช่ต้องมามองตา Alright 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 ก็ไม่รู้ว่าเธอ